มาเปิดกล้องก่อน เปิดกล้องก่อน
เปิดกล้องก่อน เปิดกล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวหันก่อนแล้วหันก่อน ย่าถือถือย่าถือนี่มาดิย่าเดินถือมาใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อย่าเพิ่งเปิดกล้อง อย่าเพิ่งเปิดกล้อง
อย่าเพิ่งบอกย่าถืออันนี้มาใหม่บ่
เออย่าไปถือมาใหม่
อ๋อเดี๋ยวนะแล้วใครจะเปิดให้ย่าจ้ะ
อืม ก็เถอะถ่ายไปเลยให้รู้ว่าเบื้องหลังการแสดงเป็นแบบนี้
ถ่ายไปเลยค่ะ อ๋อเอาใหม่เอาใหม่
ไปถือนี่มาใหม่ อ่า แล้วย่าก็แกล้งถาม
แกล้งค่ะ
ย่าก็แกล้งถามว่าได้ไหมได้ไหมวันนี้
อ๋ออ่าสวัสดีค่ะ
อืม
อยู่กับช่องย่าที่กกอกนะคะ เสือได้ไหม
ก็พอได้อยู่นะย่า
เหรอ
อืม
ได้ไหมวันนี้เหรอ
นี่ไง
โอ้พี่น้องพี่น้อง โอ้เยอะมาก
บอกแล้วให้เก็บทุกวัน ให้เก็บทุกวันไม่เชื่อ
นะ
เออ มันต้องเก็บทุกวันมัน
ต้องเก็บทุกวัน
บางทีเนี่ยเมื่อวานเราเห็นว่ามันยังไม่โต แต่พอเช้ามามันก็โตแล้ว
มันก็โตเลยใช่ไหม
อืม
โอ้
โอ้นั่นไงตรงกลางนู้นอ่ะตึงเยอะไง เออ ตรงกลางตรงกลางตรงกลางมันแอบอยู่ในใต้ใบด้วยนั่นน่ะ
วันนี้ไม่มีมินน้อย แต่มีนี่นี่นี่ค่ะ มีหนุ่มนี้นะคะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
หนุ่มอสม
อ๋อ
มีหนุ่มอสมมาเก็บแตงช่วยย่า
โอ้โอ้ยโอ้ย
โอ
โอ้ยมีน้อยมีน้อย
้
เจ้าพลาดแล้วเจ้าไม่ได้เก็บวันนี้ โอ้โหโหโห นี่ไง อืม
พอได้กินค่ะพี่น้องเราต้องกัดกัดแบบนี้นะเสือ
อืม
เราเก็บแบบนี้
เรามันจะได้แต่อ่อน
เอ้ย ระวัง เอฟ ซี บอสระวังไม้ ระวังไม้ไผ่ทิ่มตาเด้อ เออเออ
ไม้ไผ่มาทางนี้โอ้
โอ้อันนี้ลูกใหญ่มากเลย สวยด้วย อ๋อ ขนาดเก็บทุกวันนะเนี่ยจ้านี่แบกมือมาแล้วเสือไม่ถึงเนี่ย นี่ตรงนี้ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเห็นยัง เกือบแก่แล้วนะถ้าเลยวันนี้ก็แก่แล้วนะ เห็นไหมอยู่ข้างๆกันมีอีกลูกหนึ่งเลยถัดไปทางนู้นน่ะ นั่นแหละใกล้ๆกันเลยนั่นน่ะ นั่นย่ามองไม่เห็นแล้ว
โอ้ยมันบัง โอ้อันนี้บอก
นั่นแหละแล้วก็อีกข้างกัน
มันน้อยเอาอันนี้บอก
เออ นั่นแหละ
อันนี้ได้อยู่
อ่ะอ่ะ ว้าว
อ่าพี่น้องพี่น้อง ดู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 
อู้อันนี้เริ่มแก่แล้ว
ดูดู ดูเต็มแล้ว
นี่
โอ้แก่แล้ว
เห็นไหมเนี่ย อันนี้ถือว่าแก่แล้วนะย่าเนี่ย
แก่แล้วใช่ถ้ามันแก่แล้วมันมันจะมันจะไม่อร่อยถ้ามันแก่แล้ว
มันเลยเมื่อวานมาเองเนี่ย อืม
มันจะไม่โอ้ดึงขึ้นตาก่อนเด้อ ดึงแตงขึ้นก่อน เราต้องดึงขึ้นอีกนะเสือ เราต้องดึงค้างมันขึ้นอีกนะมันมันอันนี้ลงแล้วมันเสือลงแล้วนี่
ก็มันไม่ยอมขึ้นเลยมันต้องเราต้องหาเชือกมาดึงมันขึ้นเองนะย่าไม่งั้นเขาไม่ยอมขึ้นเลยนะเขาจะกองเกาะเงาะกันอยู่ข้างล่างเนี่ย
ต้องเอาขึ้นแบบนี้อีก
เออนั่นแหละมันต้องทำอย่างนั้นเลยต้องไปหาเชือกมาเพิ่มนะวันนั้นเชือกอยู่ไหนวันนั้นน่ะ
คือมันต้องเอาขึ้นอีกมันไม่ขึ้นถ้ามันไม่ดึงมันขึ้นมันไม่ยอมขึ้นเลย
นี่ สวยมากเลยคุณผู้ชม
เออ
กำลังน่ากินเนี่ย
อ่าวันนี้ว่าจะบ่ได้เต็มอันนี้อายะ
เออ นั่นแหละนั่นแหละ
ต้องเอาเราต้องขึ้นแบบนี้เราต้องเอาทำค้างมันขึ้น
นั่นแหละ อย่างน้อยก็ให้เขาได้ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เนี่ยมันไม่เลื้อยขึ้นเลยนะเนี่ยเนี่ยเราต้องหาเชือกมาผูก
หาเชือกมา
ใช่เพราะว่าดูใน YouTube เขาก็จับมันดึงขึ้นมาอย่างนี้แหละมาผูกไว้เนี่ยเออ ไม่งั้นมันไม่เลื้อยขึ้นมานะเนี่ย มันก็พอใจที่จะอยู่แค่ตรงนั้นน่ะ นั่นเห็นไหมเนี่ยมันเลื้อยลงดินเฉยเลยเนี่ยเราทำคางให้แท้ๆมันไม่ยอมมานาน เอฟ ซี มาดูมาดู
ดู ดู
ว้าวว้าว
นึกว่าจะไม่ได้ขนาดนี้มันก็
เนี่ยแถวนี้ก็น่าจะมีอีกนะเนี่ย
เออ
นี่แหละ
ยากเอาผักอันนี้ออก
นั่นย่าเห็นแล้วอยู่กับพื้นนั่นน่ะ กระเถิบก็กระเถิบย้ายกล้องย้ายกล้อง อยู่กับพื้นอยู่กับพื้นชัดๆเลย
ไหนไหนดูไหน
ย่าไปเอานั่นมา ไปเอาหม้อ
โอ้นี่ก็หอม อืม
นี่เห็นไหมเนี่ย
อืมใบมันบางจริง
สีกำลังสวย
เออ ใช่
สีแบบเนี้ยกำลังพอดีเลยด้วย
เออ
ใบมันบางเยอะเลยเนี่ย
ในที่สุดเราก็ได้แตงลงไปกินอีกแล้วนะคะท่านผู้ชม
เราถ้าไม่เก็บวันนี้สิพรุ่งนี้ก็แก่ไปเยอะเลยนะ
พรุ่งนี้ก็แก่เนาะ จ้องจ้องมองมอง นกขุนทองมาร้องโห่ เจ้าเสือ เจ้าเสือมาเก็บแตง เจ้าเสือ
ก็มาเก็บแตงแทนมินน้อย เมื่อวานนี้มินน้อยทั้งหาวทั้งเก็บแตงพี่น้อง วันนี้อินทิราไม่อยู่ ย่ากับเสือเก็บแตงสองคน
เปรี้ยวมันดูคลิปมันขำกัน
ทำเลย
เปรี้ยวดูคลิป
ทำทำลูกมันเลย
ทำลูกตัวเองหาวนะ
<laughs> เก็บแล้วก็หาไปด้วยใช่ไหม
เก็บแตงไปหาวไปด้วย
เออ เมื่อวานก็เห็นไอ้เปรี้ยวมันไปสมัครเรียนเนาะ เรียนเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม ไปเรียนวันที่หยุด ก็น่ารัก ความรู้เราไม่มีวันจำกัดนะคะ อย่างย่าก็ไปเรียนได้ ย่านี่ถ้าเรียนนี่ต้องครูอยู่ตรงหน้า แล้วก็จะอธิบายตีหน้ากระดาน
ถึงจะ ถึงจะได้ ถ้าเรียนไปศึกษาไปนี่โอ้ไม่ได้อ่านไม่ได้คือเก่า ต้องกอกอากาขออาขาเลย โนอาโนอานาแบบนี้เลยมันจะแบบเออไปแบบนี้ย่าได้อยู่แต่ถ้ามัน
อ๋อประกบตัวต่อตัวเหรอ
ตัวต่อตัวถึงจะได้ ถ้าไม่ตัวต่อตัวไม่ได้
อืม
ย่าก็เลย ไม่สมัครเรียนเพราะว่ามันมันไม่ได้ถ้าถ้าคุณครูก็ต้องคุณครูอยู่ตรงหน้า
อ่ะหมดแล้วย่า
หมดแล้วเนาะโอเค อ่าโอ
พอ้ดีหนึ่งหม้อน้อยนะฮะวันนี้ก็น่าจะยี่สิบกว่าลูกเนาะ
หนึ่งหม้อน้อย ขวานับดูนับดูนับดู
จริงเหรอ
นับดูมันยังไม่แปดนาทีนับดูสิ
เสือว่าน่าจะประมาณยี่สิบกว่านะเดี๋ยวเอาใบมาลองก่อน
เอาไปมาลอง
เราก็ต้องเด็ดใบด้วยนะย่า
อืมนั่นแหละพี่รักบอกว่าให้เด็ดใบออก
เราต้องขยันเด็ดใบ ใช่เราต้องขยันเด็ดใบไม่งั้นใบมันจะทำให้ต้นมันห่วงอยู่นั่นแหละไม่ยอมไปเลี้ยงลูกมันจะเลี้ยงใบไง
เออ เออ อืมอ่านับ
สอง ของเสือมองเห็นไหม สี่ หก
ภาพของเสือชัดมากเลย
แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามศูนย์
สิบ <laughs> สามสิบ ค่ะ
วันนี้ได้สามสิบลูกคุณผู้ชมโอ
สามสิบลูก
้
กินกันทั้งโคกหนองนา
หวานกรอบ
หวานกรอบ
จิ้มกับน้ำพริก
ยังมีลูกที่ใหญ่อีกลูกหนึ่งวันนี้เนาะเมื่อวานเนี่ยก็มีลูกที่มันเหลือลูกหนึ่ง
อ่าอันนี้เรียกลูกหลงใช่ไหม
อ่า ลูกหลง
อ่า
ลูกหลงมา
เมื่อวานมีหนึ่งลูกวันนี้ก็มีอีกหนึ่งลูกนะฮะลูกหลงที่เราแบบหลุดไปแต่ละวันแต่ละวัน
ใช่ เราเราเราจะผัด เราจะผัดแตงใส่ไข่ไหมเสือ
เออถูกต้อง
เออเนาะ
ผัดแตงใส่ไข่นะฮะ
ใส่ไข่เออ
เมนูผัดใส่ไข่ที่อร่อยอร่อยก็จะมีแตงผัดไข่บวบผัดไข่เนี่ยอร่อยสองอย่าง
ใช่ ใช่ใช่ อ่ะไปะบันนี้ฮอดแล้ว
พอดีแล้วเอเนาะสามสิบลูกนะฮะ
สามสิบลูกอ่ะเสือ ไปแล้วเรา
ยังไม่เอาถุงมาใส่บ่
ไปหาถุงย่าหรือย่าเขาไปหาถุง
เออไปหาถุง